ภายใต้ร่มพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังมีแสงแห่งพระเมตตาที่เปล่งประกายเคียงข้างนั่นคือสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีพระองค์ทรงงดงามทั้งพระวรกายและพระราชจริยวัตรเป็นแบบอย่างของหญิงไทยผู้เปี่ยมด้วยวินัยความมั่นคงและความจงรักภักดีอย่างลึกซึ้งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างสง่างามทรงเป็นผู้นำที่เปี่ยมด้วยพระราชฤทัยอันมั่นคงและเด็ดเดี่ยว ด้วยพระราชกรณียกิจอันหลากหลายพระองค์ทรงดำรงตำแหน่งนายทหารราชองครักษ์พิเศษทรงผ่านการฝึกอย่างเข้มข้นตามหลักสูตรของหน่วยทหารพร้อมทรงแสดงให้เห็นถึงพระราชภาวะผู้นำความกล้าหาญและพระวิริยะอุตสาหะที่ประจักษ์แก่สายตาชาวไทยและนานาประเทศ หนึ่งในภาพประวัติศาสตร์ที่ไม่อาจลืมเลือนคือพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนราชวัลลภเทิดไท้จอมราชาเจ็ดสิบสองพรรษามหามงคลณพระลานพระราชวังดุสิต
ข้าพระพุทธเจ้าพลเอกหญิงสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเป็นผู้บังคับกองผสม นำทหารมหาดเล็กราชวรบรักษาพระองค์และทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์มาเฝ้าทูลลองธุลีพระบาท เพื่อสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตน
ในฐานะองค์ผู้บังคับกองผสมพลเอกหญิงสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีทรงนำการสวนสนามของทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์และทหารรักษาพระองค์สามเหล่าทัพอย่างเข้มแข็งองอาจและสง่างาม
วันยา พุทธ กองผสม ขวา หัน
พระสุรเสียงวันทยาวุธกึกก้องกลางสนามสะท้อนพระราชจริยวัตรที่เปี่ยมด้วยพระเกียรติยศและความจงรักภักดีต่อองค์จอมทัพไทย พระองค์ยังทรงยึดมั่นในแนวทางสืบสานรักษาต่อยอดพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเสด็จพระราชดำเนินไปยังพื้นที่ต่างๆเพื่อทรงศึกษาโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านสิ่งแวดล้อมการพัฒนาแหล่งน้ำและการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม หนึ่งในพระราชกรณียกิจสำคัญคือการสนับสนุนมูลนิธิโครงการหลวงในการเพาะปลูกขยายพันธุ์และพัฒนาดอกเอเดไวท์ดอกไม้หายากที่เปรียบเสมือนสัญลักษณ์แห่งรักแท้ จากดอกไม้กลางขุนเขากลายเป็นงานวิจัยด้านเวชสำอางธรรมชาติสร้างรายได้และเสริมเสน่ห์การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ในพื้นที่สูงของไทย